เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ เริ่มต้นกันที่กรมอนามัยนะคะจ่อพิจารณานำพนักงาน Delivery ค่ะ จัดเข้ากลุ่มได้รับวัคซีนอันดับต้นๆสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหลังเกิดคลัสเตอร์คลองเตยค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยถึงกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลที่พาดพิงถึงการระบาดของคลัสเตอร์คลองเตยค่ะว่าส่วนหนึ่งเกิดจากผู้ที่อยู่ในชุมชนประกอบอาชีพหลักคือเป็นพนักงานส่งอาหาร Delivery และขอให้งดใช้บริการเหล่านี้เพราะอาจส่งผลให้นำเชื้อโควิดไปสู่คนอีกครอบครัวหนึ่งโดยเป็นข้อความที่ไม่ถูกต้องและไม่ได้เป็นความจริงค่ะและอาจจะสร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชนที่ใช้บริการสั่งอาหารจากนอกบ้านได้เพื่อคลายความกังวลของประชาชนที่ใช้บริการนะคะจึงต้องมีการเพิ่มความมั่นใจในการส่งอาหารแบบ Delivery รวมทั้งกำชับให้ปฏิบัติให้ได้ตามมาตรการที่วางเอาไว้โดยให้ผู้ประกอบการอาหารแบบ Delivery แต่ละแห่งนะคะมีการควบคุมพนักงานและปฏิบัติตามมาตรการอย่างรัดกุมเพื่อความปลอดภัยค่ะ ส่วนเรื่องของวัคซีนนะคะอาจจะพิจารณาให้พนักงานส่งอาหาร Delivery ได้รับการฉีดวัคซีนเป็นกลุ่มลำดับต้นๆค่ะดังนั้นจึงมอบให้กรมอนามัยจัดประชุมร่วมกับผู้ประกอบการ Delivery เพื่อทำความเข้าใจต่อประเด็นที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดโดยเพิ่มการปฏิบัติ สี่ ข้อหลักก็คือ หนึ่ง เพิ่มความเข้มข้นในการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สอง มีการคัดกรองพนักงานรับส่งอาหารอย่างจริงจังทุกวัน สาม มีระบบการติดตามอาการป่วยและพฤติกรรมเสี่ยงของพนักงานโดยอาจเลือกใช้บริการประเมินผ่านเว็บไซต์ไทยเซฟไทยค่ะและสี่นะคะมีการจัดทำไทม์ไลน์ของพนักงานในการจัดส่งอาหารในแต่ละวันด้วยค่ะ ต่อที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะออกประกาศคุมการเดินทางเข้าออกในสองหมู่บ้านค่ะหลังพบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบเป็นกลุ่มก้อน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีมติให้ออกประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่รวมสองฉบับเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสืบเนื่องจากพบการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สองหมู่บ้านคือบ้านแม่อ้อในหมู่ที่แปดตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวค่ะโดยระบาดเป็นกลุ่มก้อนรวมสิบรายและพื้นที่บ้านไร่หมู่ที่ห้าตำบลหานแก้วอำเภอหางดงนะคะซึ่งพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเช่นกันรวมแปดรายประกาศทั้งสองฉบับเรื่องกำหนดพื้นที่ควบคุมการเข้าออกซึ่งมีสาระสำคัญที่คล้ายกันก็คือขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะงดการเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ทั้งสองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุจำเป็นขอความร่วมมือให้ประชาชนทั้งสองหมู่บ้านงดการเดินทางออกนอกหมู่บ้านและให้อยู่ในเคหสถานงดทำกิจกรรมรวมกลุ่มโดยไม่จำเป็น ให้ศูนย์ปฏิบัติการทั้งสองอำเภอจัดระเบียบและควบคุมติดตามผู้เดินทางเข้าออกหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านและดำเนินการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดในพื้นที่ค่ะให้นายอำเภอทั้งสองอำเภอนะคะกำกับและควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ปิดท้ายกันที่ประเด็นเศรษฐกิจนะคะทุเรียนไทยค่ะเนื้อหอมนะคะ เอฟ ที เอ ช่วยดันส่งออกไปจีนไตรมาสแรกโตถึงร้อยละสิบสี่ค่ะ นางอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าทางกรมนะคะได้ติดตามสถิติการส่งออกทุเรียนไทยในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพบว่าประเทศไทยยังคงครองแชมป์ผู้ส่งออกทุเรียนเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกและครองส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งในประเทศจีนค่ะโดยไทยส่งออกทุเรียนสดไปจีนมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละสิบสี่เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะคิดเป็นสัดส่วนร้อยละแปดสิบแปดของการส่งออกทุเรียนสดทั้งหมดของประเทศไทยโดยการที่จีนยกเว้นภาษีนำเข้าทุเรียนสดให้ไทยภายใต้ความตกลงการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ อาเซียนจีนนะคะทำให้ทุเรียนไทยมีศักยภาพทางการแข่งขันค่ะโดยปัจจุบันทุเรียนสดของประเทศไทยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าใน สิบเจ็ด ประเทศคู่ค้าที่ไทยมี เอฟ ที เอ ด้วยเหลือเพียงเกาหลีใต้ค่ะที่ยังเก็บภาษีนำเข้าทุเรียนจากไทยร้อยละสามสิบหกแต่ภายใต้ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือว่า อาเซบ ที่มีการลงนามเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไทยสามารถผลักดันให้เกาหลีใต้ลดภาษีทุเรียนสดเพิ่มเติมให้ประเทศไทยโดยจะทยอยลดภาษีจนเหลือศูนย์ในปีที่สิบหลังความตกลง อาเซบมีผลใช้บังคับค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น